สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูการประกอบ
สกูตเตอร์ไฟฟ้า
เอ่อ สกูตเตอร์ไฟฟ้าซึ่งสั่งมาใหม่ มันจะจากประเทศจีนหรือจากของถมก็ไม่รู้เนี่ย ราคาไม่แพงมากเพราะจะใช้มอไซค์ก็เปลืองน้ำมัน มาดูนะว่าประกอบแล้วมันจะเป็นยังไงนี่เริ่มประกอบแกะกล่องแล้วเนี่ย เริ่มแล้วนะครับ ใครที่ขี้เกียจเดินระยะทางไม่ไกลจนเกินไปนะครับ ก็ เหมาะที่จะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ติดไว้ที่บ้าน เริ่มแล้วประกอบ ช่วงแฮนด์ ประกอบไม่ได้ก็ต้องอ่านเอกสารประกอบก่อน
ขอยางด้วย ถอดยางใน
นี่เอกสารการประกอบมีให้ครบหมดนะครับ ว่าประกอบยังไงยังไงนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาจีน ต้องจ้างล่ามมาช่วยแปล ไม่ยากไม่ยาก เริ่มประกอบแล้ว
ไงอ่ะ แค่นี้เหรอ
อ่าแค่นั้นนะอันนั้นอุปกรณ์อะไรวัดความเร็ว
ตัวบิด
เหรอ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้คืออะไร
ใช่
ความเร็ว
ใช่แล้วก็แบตเตอรี่
บอกความเร็ว โอ้ ไฟกระพริบมีไหมเวลาวิ่ง
เบรก นี่ไฟหน้า
เหรอหลังอะ
ไฟหลัง ไม่มี ไม่น่า
ต้องติดไฟแวบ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 ที่เท้า
นี่ไงมีไฟท้าย
เหรอโอ้มีไฟท้ายด้วย
น่าจะ
นี่นะครับไฟท้ายก็มีนะครับนี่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 โอ้โห หลังประกอบเสร็จแล้วเรามาดูกันว่ามันจะ work ไม่ work แค่ไหน มาแล้วอุปกรณ์ชิ้นเล่นไอของเล่นชิ้นใหม่ ประกอบแฮนด์เข้ากับตัว
มันเข้าไหมเนี่ย
ในคันบังคับเลี้ยว
มันทำไมไม่อยู่วะ
อ่ะก็มันยังไม่แน่นไง
ต้องหมุนอันนี้ด้วยปะ
อุปกรณ์ มีมาให้ครบ
Charger แรเบรกอ๋อ
ระยะสั้นพอได้
เหยียบก็คือเบรกแล้วเนี่ย เหยียบตรงนี้
อย่าไปวิ่งไกลเดี๋ยวเสียทีรถกระบะรถสิบล้อ
ตี
อันอันตราย
อันตรายมาก ขี่ได้ในระยะใกล้ๆหรือถนนคนเดิน
ประมาณสี่พันกว่าบาทนะครับราคา
ราคาก็ไปดูนะครับ ส่งเคอรี่ส่งไว ถูกใจถึงบ้าน
อ่ะไม่เข้า เดี๋ยวยัง
ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ต่อไปก็
ตอนนี้ครับ
อะไร
ขันยากมากเลย
คือของไม่ได้เลือกก็อย่างเงี้ย
ของถูกของถูก
ถูกเลยตั้งสี่พันกว่า
ของแท้ของจริงเป็นหมื่น
นี่ครับเป็นหน้าบัตรไม้นะครับ นี่นะครับคือเบรกด้านหลัง
น้องเบรกดิ ไฟไฟแดงไหม
และเบรกก็จะตีนเหยียบครับ
เหรอโอ้โห
นี่ขาค้ำนี่ขาค้ำ
ถูเหรอ โอ้โหดูยางยางมอไซค์เลยเนี่ย ถอยแล้ว chopper คันใหญ่ เที่ยวภูทับเบิก
จะเที่ยวเมืองนนท์นะครับ
ต้อง
ชาร์จแบตเตอรี่ ไหนแบตอยู่ตรงไหน ใต้ท้อง
พ่นอ่ะ นี่ครับปุ่ม
ไหนดูไฟดิไหน
นี่ปุ่มเปิดไฟนะครับ
ดู
นี่ปุ่มตรงกลางจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่
หาเปิดไฟ โอ้โห
แจ่มไหมครับ ได้อยู่ครับ
ขับไปเงียบๆหมาไล่กัดอีก
อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ยังดูคู่มืออยู่นะครับ นี่น่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อ่ากดแช่ลืม ปะโถกดแช่ก็ปิด
ปิดไฟไงวะ
กดแช่ เห็นบอก
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
กดแช่ดิ นั่นกดนี่ กดแช่นะครับคือเปิดกดอีกรอบคือปิดนะครับ นี่บิด
แบตเตอรี่มันเต็มป่ะ
สองขีด
ต้องอัดไฟเข้าไปอีก
บิด แล้วเนี่ย
สตรี
เอา อยู่ตรงนี้ประโยชน์
มนุษย์ทุกวันนี้เครื่องอำนวยความสะดวกยิ่ง มากขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปคงไม่ต้องเดิน
อันนี้คืออะไรถอยหลังเหรอใช่ปะ
จะถอยได้ไงรถ ล้มมาสิ
อ๋อ เฮ้เฮ้เฮ้เอาเลี่ยงเอาเลี่ยง
เออ มันปิดไฟไม่ได้อะนี่ แม่จอเป็น จอมันเจ๊ง
ไม่ต้องไปดูมันหรอก จอมาดูทำอะไรอ่ะ มัว
หน้าดีมคอ
เอาไว้นี่ไง
มัวแต่ดูจอเดี๋ยวก็ไม่รู้เห็นทางอีก
<laughs> บอยลองดิ กลัวล้มอ่ะ
ไม่
ทดสอบทดสอบ โหเสร็จแล้ว เบรกไง
ใช่แต่ว่า
ฮะ ลองขึ้นลูกขึ้นดิขึ้นได้ป่ะ หนีหมาทันไหมเนี่ย
แล้ว
จะใช้ได้อีกสักกี่วัน
อ่าเปิดไฟเปิดไฟดิเปิดไฟดิ
ไม่ ได้ดู ต้องชาร์จ ลองชาร์จเต็มดิเผื่อหน้าจอมันจะติด
ใช่
ไป
ลองชาร์จดูก่อน
ใช่
ไฟมันอ่อน